โอ้พระเจ้าไม่จริง นั่นมันพี่ sonic นี่นะ โอ้ my god พี่โคตรทุเรศเลยว่ะ
เอ้ยแกว่าไงนะปากดีแบบนี้มาวิ่งแข่งกับพี่ไปน้องมึงไม่รู้จักซะแล้ว sonic เม่นสายฟ้าไปเลย โอเคกูยอมแพ้อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้สภาพพี่ sonic ของเราหลังจากต่อกรกับเหล่าร้ายนะครับเขา spoil ตัวเองเว้ยเขาไม่ออกกำลังกายและตอนนี้กลายร่างเป็นเม่นแก่ใกล้ตายนะครับไม่มีแรงวิ่งพอที่จะสู้กับน้องๆเด็กน้อยนี่จึงเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะทำให้พี่แกนั้นกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าเม่นสายฟ้าเจ้าเม่นสุดวิ่งเร็วที่พวกเรารู้จักคืนมากับเกมนี้ RunStar Simulator New Code Billy โอเคกูขอครบโค้ดก่อนเลยของฟรี ของฟรีใครๆก็ชอบบิลลี่เรียบร้อยกูได้อะไรมาวะ100 win เป็นไงชัยชนะ100 win เอาล่ะตอนนี้พี่มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วเพราะว่าพี่ชนะคนมาแล้วมากกว่า100 ครั้งไม่งั้นกูจะได้100 win ได้ยังไงผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าผมนั้นสามารถวิ่งแข่งกับเจ้าหมอนี่ได้และแกจะต้องแพ้เอาล่ะมึงมาแข่งกับกูใหม่อีกรอบหนึ่งคราวนี้แหละของจริงกดคลิกเลย โอเคกูเลิก ผมว่ามันได้เวลาแล้วคุณผู้ชมที่เรานั้นจะเปิดไข่ เรียบร้อย เปิดคูปองโปเกบอล เปิดออกมาว้าวลูซี่แบบ rare <laughs> ทำไมหน้าตาแปลกๆเนี่ยโอ้ คูณ 2.6 boost อย่างนั้นเหรอจัดไปเลยอย่างนี้ต้องเปิดอีกฟองหนึ่งแล้วไหมผมว่าต้องเปิดอีกฟองแล้วคุณผู้ชมครับ ได้ win มาเป็นของฟรี <gasps> EPIc เหรอลิลลี่เจ๋งว่ะม้ายูนิคอร์นรอก่อนนะความเร็วเดี๋ยวพี่นั้นจะกลับมาวิ่งเร็วเหมือนเดิมตอนนี้ขอซ้อมก่อนเป็นยังไง เพิ่มทีละ4อย่างน้อยเลยชิบหาย
A few minutes later.
AFK จนมีความเร็ว 1,000 ได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะกลับไปทวงบัลลังก์คืนแกไม่ต้องมาวิ่งจ็อกกิ้งกูรู้ว่ามึงนั้นสู้กูไม่ได้หรอกมาเจอกู กดคลิกรัวๆจังหวะนี้ เฮ้ยเอาว่ะกูนำคนแรกได้แล้ว เฮ้ยนำคนแรกได้เลยหนุ่มน้อยเดี๋ยวมึงก็ต้องโดนนำเป็นยังไงแกแพ้แล้วจะหัวล้านแกไม่มีสิทธิ์เอาชนะฉันได้กูอะความเร็ว 1,000 เอาจริงๆกูว่าเกือบลองโหลเหมือนกันนะแม่งคนอื่นเข้าเส้นชัยไปเป็นชาติละ เรียบร้อยชนะแล้วอันดับ4แดบโชแดบโชแดบโชไง New Record โดยรวมถือว่ายังน่าสมเพชอยู่ดีนะครับแบบนี้ต้องเติมเงิน แบบนี้ต้องเติมเงินมึงรอกูแป๊บนึง double speed ชัยชนะคูณ2เป็นยังไงล่ะ เจอกูต้องซื้อแบบ VIP ด้วยคุณผู้ชมเราเป็นลูกค้าแบบ VIP นะครับเราไม่ใช่คนกระจอกเว้ยเกมนี้ต้องให้ความสำคัญกับผมเพราะว่ารู้ไหมพวกกูเป็น VIP นี่เลยลู่วิ่งแบบ VIP นะครับทุกคนเห็นจะต้องกรี๊ดกับสิ่งที่ผมนั้นกำลังทำอยู่ วิ่งเลยบวกทีเท่าไหร่ว่า200พระเจ้ารู้อย่างนี้ก็ซื้อนานแล้วสิไม่เพียงเท่านั้นคุณผู้ชมผมนะครับจะทำการ rebirth ใหม่ด้วยเป็นยังไง rebirth ทีถ้วยกูหายไปหมดเลยยังชอบเฮ้ยเอาว่ะความเร็วระดับ 7,000 พอละคุณผู้ชม ถึงเวลาละที่เรานั้นจะกลับไปวิ่งแข่งอีกรอบหนึ่งบวกกับการเปิดโปรแกรม auto click เข้ามาช่วย เจอกู auto click ด้วยเป็นไงกดคลิกรัวๆวิ่งนำเจ้าหมอนี่ไหมเจ้าผมเบจิต้า เรียบร้อยฮ่าฮ่าเจ้า noob ฮ่าฮ่าผมยังแบบอยู่อันดับ3ใช่ไหมใช่อันดับ3นะครับ2คนนี้แม่งวิ่งเร็วมากๆเลยการที่จะเป็น number one ได้ต้องซื้อไข่ เปิดเลย หยอดเหรียญ เรียบร้อย EPIc เยี่ยมเฮ้ยลืมไปได้ยังไงรองเท้าของเรามันเป็นรองเท้ากระจอกนี่นาสงสัยต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่เจอรองเท้าสีแดงแรงฤทธิ์กู บวก10ต่อวินาที เป็นยังไง เฮ้ยไนกี้ด้วยนะนี่ไนกี้อย่างงี้ดิบวกที612โอ้พระเจ้ายอดเยี่ยมไปเลยมาใหม่ความเร็วสถิตอยู่กับท่าน 64,000 กับ auto click ที่บวกเข้าไปด้วย วิ่งเลยโอ้พระเจ้าอย่างน้อยๆนำคนนี้ให้ได้เย้ เจ้าผมแดง หน้ายิ้มเหรอมึงฮะนี่ไปอยู่อันดับ3ไปกูอันดับ2แล้วสุดยอดไปเลยได้มา600กว่าถ้วยนะครับคุณผู้ชมตะกี้นี้คุณผู้ชมผมไปฟาร์มถ้วยมาเว้ยและผมนั้นได้มาแล้ว 3,000 เกือบ 4,000 ถ้วยผมสามารถเปิดไข่ที่ดีที่สุดได้นะครับ1ฟองใช่1ฟองแป๊บนึงอันนี้คืออะไรเนี่ยมีแบบ super boost lucky ด้วยเหรอโอเคงั้นกูต้องแบบจัดไปด้วยเลย เรียบร้อยในว่าไม่เห็นจะ lucky เลยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มึงไม่เห็นเพิ่มเลยก็ยัง 3% เหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าเขาเปิดให้ผมแล้วโนว่าเอามาให้กูเดี๋ยวนี้ โอเคเกมกระจอกเฮ้ยเดี๋ยวนี่คือตัวอะไรวะ มันเป็นไก่มันเป็นอีแรงเลยวะ ผมอยากวิ่งแข่งกับเจ้าหมอนี่ว่ะเห็นแล้วแบบอดใจไม่ไหวแล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้เราสามารถวิ่งแข่งกับคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเพื่อนวิ่งแข่งกับกูหน่อยไม่ใช่ไปจูบปากมันวิ่งแข่งกับกูโอเคไม่มีใครวิ่งแข่งกับผมเลย การเดิมพันครั้งสุดท้ายของพี่ sonic ดูความเร็ว 300,000 ถ้าเกิดผมวิ่งแล้วผมยังไม่ได้คนแรกผมจะตัดขาตัวเองทิ้งเนี่ยครับแล้วก็กลายเป็นขอทานอยู่ใต้สะพานลอยความเร็วขนาดนี้ จะมีใครสู้ได้
Huh?
โอเค กูกลายเป็นขอทาน What the hell นี่มันอะไรเนี่ย เกือบ3วินี่ 2.43 โอ้ เฮ้ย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 เจ้าหน้าฟ้า อยากแข่งกับเราเหรอเพื่อน เรามาแข่งวิ่งกันดีกว่า มึงเจอกูวิ่งนำ <laughs> วู้ลังแกคนที่อ่อนแอกว่าเป็นไงล่ะชนะเลย ได้มา10ถ้วยตะกี้นี้ผมล้อเล่นความเร็วกูเกือบ500,000ละ ผมต้องได้เป็นคนแรกแล้วเปล่าวะ ได้เป็นคนแรกแล้วนำหน้ามึงเอ้ย อย่าพึ่ง no คนแรกแม่600,000มาคราวนี้เอาจริงละยังไงยังไงมันต้องได้คนแรกละผมจะไปนำนะครับตอนท้ายเว้ย เกือบแพ้อยู่ดีนะจริงถือว่าเกือบแพ้อยู่ดีเพราะเจ้าหมอนี่แม่งออกตัวแบบโคตรไว เสียใจด้วย Running King แกมันก็จอกเล่นตั้งนานกูกำลังจะเพิ่งได้ไปอีกโลกหนึ่ง West World <sighs> เราเอาชนะRunning King ได้แล้วนะครับเพราะเราต้องการ15,000 win ซึ่งผมนั้นมีเรียบร้อยแล้วว้าว คนโล่งเลย ของราคาแพงขึ้นกว่าเดิม What do you mean ไข่ฟองละ 25,000 นี่ไข่ฟองก็ 7,500 งั้นผมเปิดไข่ฟองนี้ก่อน เรียบร้อย ออกมาพระลาเวนเดอร์คูณ 16 อุ้ยโหดอยู่นะ นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องแข่งเหรอเนี่ย สิงสาราสัตว์พวกนี้ เอาว่ะ ผมแข่งกับ เจ้าพวกหน้าขนเว้ย นี่ตัว number one
ฮะ
แม่งเอ้ย เอาละผมกลับมาแล้วพร้อมกับความเร็วที่มีมากจนเหลือเชื่อ2 ล้าน 2 ล้านผมต้องนำตัวอะไรสักตัวได้แหละ เอาจริง นี่มันยังไงล่ะไอ้เจ้าหนูน้อยมาให้กูนำซะดีๆ บ้าที่สุด เฮ้ย เอาจริงดิ ผมจะนำไม่ได้แม้แต่เจ้าหนูน้อยตัวนี้เนี่ยนะ เจ้าจิ้งจอกขอร้องแพ้ให้กูเถอะนะ กูจะได้ค่า win เยอะกว่าเดิมนั่นแหละวิ่งแข่งกัน <laughs> yes นำแล้ว โอเค อย่างน้อยๆก็ชนะเว้ย ฮ่าฮ่าเรียบร้อย นี่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมนั้นยังไม่เคยลองทำ craft into big craft เลยว้าว เป็นแบบ big boy เหรอ เพิ่มขึ้นเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ แต่สัตว์เลี้ยงของคุณจะดูตัวใหญ่มากขึ้น น่ารักน่าเอ็นดูมากกว่าเดิม นี่มันไง น่ารักน่าเอ็นดูป่ะ กูเล่นมาตั้งนานกูยังไม่รู้เลยอันนี้คืออะไรคุณผู้ชม มันเป็น trail นะครับ วิ่งแล้วมันจะมีแสงตามตัวเราออกมาเว้ย ถ้าผมเติมไป 199 Robux มันบวกอะไรบวก 100%เลยเหรอวะงั้นลองปลดล็อกดูเผื่อว่าผมนั้นจะวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิม equip เลยอะ10 ล้านนี่คือต้องไปแข่งแล้วไหมอะอย่างน้อยๆผมก็น่าจะเอาชนะ lizard men ตัวนี้ได้นะครับ เอาล่ะ เรามาลองดูกัน เจอกู sonic มันยังไงล่ะ lizard men เจอกูนำนะครับ เสียใจด้วยนะเจ้าสัตว์เลื้อยคลานกลัววิ่งเร็วกว่ามึงฮ่าฮ่าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเรานั้นจะได้เท่าไหร่ต่อรอบตอนนี้อยู่อันดับ4ละได้มาฮู้ 78,000 โอเคใช้ได้ตะกี้นี้ไป AFK มาแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ผมมีค่าวินอยู่ประมาณ1ล้านเว้ยผมจะเปิดไข่2ฟองนี้คือไข่ฟองละ 800,000 เปิดเลยเอาตัว 6% มาให้กู 6% please
Nope.
เจ็บปวดชิบหายเอาตัว 6% มายังไม่เคยได้เลยเนี่ย ซื้อ lucky นะเว้ย Legendary yes finally man เดี๋ยวนะ Legendary 31% ตัวที่มันแบบโหดๆมันคือ 6% ไม่ใช่เหรอแล้วกูได้ Coral you kidding me โอ้อะไรวะเนี่ย เปิดไมค์ฟองหนึ่งเลยละกัน เปิด Coral แป๊บนึงนะตัดกลับมาสู่ช่วงสุดท้าย ของคลิปนี้ เพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆเล่นแม่งเคลียร์ไปเลยแต่พอกูมาดูสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นผมนั้นเอาชนะเจ้านกกระจอกตัวนี้ได้แล้วนะครับแต่การที่คุณนั้นจะชนะสิงโตได้ คุณต้องใช้ 1,000 ล้าน และคือแกปมันห่างกันมากนี่70 ล้านแล้วกระโดดไป 1,000 ล้านและการที่คุณจะเอาชนะตัวสุดท้ายได้ 12,000 ล้านเห็นปุ๊บเลิกเลยนะครับเล่นเพียงเท่านี้เลิกเลยแต่ผมนั้นจะมาวิ่งแข่งกับนกกระจอกเทศให้กับคุณดูก่อนนะผมนั้นวิ่งเร็วขนาดนำนกกระจอกเทศได้ ดูเป็นขวัญตายหนุ่มน้อยแม่งออกตัวนี่เกือบแพ้นะครับแต่ว่ายังสู้สิงโตไม่ได้อะ ดูดิ มันวิ่งเร็วเกินไปว่ะ 1,000 ล้าน Are you kidding me ผมสู้ไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันผมเล่นเกมนี้ไปประมาณชั่วโมงกับชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับเป็นเกมที่ดีมากแต่เก็บตอนสุดท้ายนี่ค่อนข้างที่จะอุบาทไปหน่อยสรุปสุดท้ายนะครับพี่ sonic ของเราทำสำเร็จเว้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้วิ่งเร็วมากที่สุดนะครับแต่ว่าเขาก็วิ่งเร็วเกือบที่สุดเป็นรองแค่ไม่กี่คนนึกออกป่ะถือว่าเป็นเกมที่ดีลองมาเล่นดู